Olight Warrior Mini Titanium Limited Edition in Spring, Summer, Autumn and Winter. Olight Warrior Mini รุ่น Limited Edition นะครับ ทั้ง 4 ตัวนี้เป็น ตัวพิเศษนะครับที่ทำออกมาในปี 2020 ปลายปีนะครับ ตอนนี้ผมรีวิวเป็นเดือนมกราคมปี 2021 นะครับ ผมได้มาเกือบเดือนแล้วแหละตัวนี้ แต่ว่าเพิ่งจะว่างรีวิวนะครับ ทั้ง 4 ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษผลิตด้วยไทเทเนียมอลลอยนะครับ และทั้ง 4 ตัวนี้ก็จะมีสีต่างกันไปนะครับ โดยตัวซ้ายมือนี้ตัวนี้จะเป็นสปริงก็คือเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับ ตัวนี้จะเป็น summer ฤดูร้อนนะครับ สีออกครามๆตัวนี้เป็นสีรุ้ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีออกเทาๆ smoke หน่อย ตัวนี้จะเป็น autumn ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น winter ฤดูหนาว ก็คือจะเป็นสีไทเทเนียมด้านๆนะครับ กล่องก็จะมาเป็นกล่องกระดาษแข็งนะครับ ในวิดีโอจะเห็นว่าแสงจะ fade ไป fade มา เพราะผมใช้แสงอาทิตย์นะครับ แสงธรรมชาติ เวลามีเมฆมาบังมันก็จะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ Warrior Mini เนี่ยเป็นไฟฉาย everyday carry นะครับ slash tactical ก็คือเป็นใช้งานด้านยุทธวิธีได้นะครับ ใช้งานเป็น everyday carry ก็ได้ ตัวไม่ได้ใหญ่มาก ผมเคยรีวิวตัวสีดำไป แล้วก็สี อื่นๆนะครับ สี Desert Tan สี Camo ไปก่อนหน้านี้แล้ว ตัวนี้เป็นวัสดุพิเศษที่ทำออกมานะครับ ก็จะเป็นไทเทเนียมอลลอยแล้วก็จะมีสีต่างกันไป แล้วทั้งหมดที่เห็นในวิดีโอนี้จะเป็น สี Limited ก็คือผลิตจำกัดจำนวนจำกัดนะครับ 3 สีนี้นะครับจะเป็น Spring Summer แล้วก็ Autumn นะครับ ผลิต ทั้งหมด 5,000 ตัวนะครับ ทั่วโลกนะครับ ส่วนตัว Winter ก็คือตัวฤดูหนาวที่เป็นไทเทเนียมตัวนี้จะผลิต 8,000 ตัวนะครับ จะมากกว่า จะผลิตเท่ากันกับตัว Copper ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Eternal เดี๋ยวจะมีรีวิวแยกต่างหากนะครับ ก็จะเป็นอีกวัสดุหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะ ด้านข้างของตัวกล่องก็จะเขียน ไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็น Spring TI Summer TI แล้วก็ Autumn TI สุดท้ายก็จะเป็น Winter TI แล้วก็จะเขียนเลยว่า Limited Edition นะครับ ด้านหลังก็จะมี Serial Number อยู่ที่ตัวกล่องนะครับแบบนี้ โดยราคาจำหน่ายของไฟฉายรุ่นนี้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,600 3,700 นะครับ ผ่านตัวแทนจำหน่ายบริษัทไทย Power Light นะครับ 4 ตัวนี้นะครับจะส่งมาจากร้าน Tunami นะครับที่ UNAMI Tunami ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ คุณตูนคุณโอ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ หรือว่าในคอมเมนต์ถ้าถามมานะครับ ก็จะเห็นว่ามี ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์บอกไปเลยว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาว เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในดูกันนะครับ ว่ามีอะไรข้างในมาบ้างนะฮะ เราแกะมาดูข้างในเราจะเจอกับตัวอุปกรณ์นะครับ เรียงรายอยู่ในถาดพลาสติกกันกระแทกทั้งหมด แล้วก็จะมี tag เป็นกระดาษสีแดงๆนะครับ ติดอยู่ เขียนว่า pull me up ก็คือดึงฉันขึ้นนะครับ เวลาจะเอาไฟฉายออกก็แค่ดึงตัว tag นี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้ตัวไฟฉายเนี่ยออกมาจากตัวถาดแบบนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีเป็น card สะสมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Spring Warrior แล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นคำจำกัดความนะครับ Known for agile movement and unlimited energy the champions of freedom นะครับ เป็นอัศวินผู้ชนะนะครับ เป็นแบบเหมือนเป็นแห่งความอิสรภาพแห่งอิสระนะครับ ประมาณนี้มีพลังในการเคลื่อนที่ว่องไวอะไรประมาณนี้เป็นเหมือนเป็น motto ของเขานะครับ แล้วในนี้ก็จะเป็น tag สีเหลือง ซึ่งบอกว่าต้องเอาแผ่นรองแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เป็นเรื่องของความปลอดภัยในการขนส่งนะครับ แล้วก็ชาร์จก่อนใช้งาน แล้วก็จะมีคู่มืออยู่ข้างในด้วย ตรงนี้จะมี accessory มาให้นะครับ ซึ่ง Warrior Mini เนี่ยไม่มีซองมาให้นะครับ จะมีแค่ตัว accessory ที่ให้มาก็จะเป็น MCC cable นะครับ เป็นสายชาร์จ magnetic แบบนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะใช้ MCC 3 นะครับ เป็น magnetic cable สีแดงนะครับ แบบนี้ ก็จะจ่ายไฟปรับตาม AC adapter ที่มีนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานชาร์จได้ด้วยการแปะไว้ที่ก้นแบบนี้นะครับ เสียบกับแหล่งพลังงานฝั่งนี้ก็จะชาร์จได้ทันทีนะครับ ตัวนี้ยังเป็น USB A อยู่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น USB-C เกือบหมดแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าตัวรายละเอียดของไฟฉายเป็นยังไงบ้างนะครับ นอกจากจะให้ตัวสายชาร์จที่เป็น magnetic มานะครับ แบบที่ Olight ถนัดก็จะให้สายคล้องมือมาด้วยนะครับ อยู่ในกล่องเล็กๆ แบบนี้ สายคล้องมือก็จะเป็นสายไนลอนสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสกรีนยี่ห้อ Olight อยู่นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเนาะ บางคนอยากรู้ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็ไม่มีซองมาให้เนาะ มีแค่นี้นะครับ เป็นสาย MCC cable กับตัวสายคล้องมือนะครับ เป็นโลโก้ Olight แบบนี้นะครับ เราเก็บพวกนี้ออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันแต่ละตัวเป็นยังไงนะฮะ Olight เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิต Limited ก็คือ Limited จริงๆนะครับ ผลิตออกมาเท่าไหร่ก็แค่นั้นจริงๆนะครับ ไม่ได้มีผลิตแบบมากกว่าที่เขาบอก <coughs> ทั้ง 4 ตัวนี้ก็วัสดุ body ก็ใช้ไทเทเนียมอลลอยนะครับ ก็คือเป็นวัสดุที่มีความพรีเมียมนะครับ ตัวโลหะเองจะค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงนะครับ เพราะไทเทเนียมเป็นโลหะที่เราทราบกันดีว่ามีความแข็งแรงยืดหยุ่นนะครับ มันไม่ได้แข็งนะครับ แต่ว่าไทเทเนียมเนี่ยจะมีความเหนียวนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงของตัวโลหะเนี่ยต่อ ต่อปริมาตรนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วเป็นโลหะที่ไม่เป็นสนิมด้วยนะครับเพราะเป็นอลลอยนะครับไม่ใช่ carbon steel นะครับเป็นอลลอยก็จะมีคุณสมบัติพิเศษในการหลีกเลี่ยงการเกิดการกัดกร่อนการเกิดสนิมได้ง่ายนะครับ ซึ่ง 4 ตัวนี้ที่มีมาก็จะมีสีที่ต่างกันนะครับ ตัวสีดำนี้จะเป็น Autumn ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ มันจะเขียนว่า Autumn 2 นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาทำ Autumn 1 Autumn อะไรมา แต่ว่าเท่าที่จำได้เนี่ยจะมีตัวที่เป็น S1R2 นะครับทำออกมาแล้ว เป็นสีแบบนี้ยกเว้นสีนี้นะครับกับสีนี้ นะครับ ก็สวยงามนะครับ ในวิดีโออาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันผมใช้แสงอาทิตย์นะถ่ายรีวิวมันอาจจะดูยากสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะดูดีสวยงามมากเลยนะครับ เราลองหมุน ตัว ท่อออกมานะครับ ในนี้จะมีแผ่น isolation คือแผ่นป้องกันแบตเตอรี่นะครับ ต้องเอาแผ่นนี้ออกก่อนไฟฉายถึงจะใช้งานได้ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มานะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น 18650 Custom นะครับ เป็นแบบ anode cathode อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ หัวนูนมีความจุสูงถึง 3,500 มิลลิแอมแล้วก็เป็นแรงดัน 3.6 โวลต์นะครับ เป็นแบตมีวงจรป้องกัน ส่วนตัวท่อก็จะมีเกลียวที่ ป้องกันน้ำและฝุ่นละอองนะครับ เป็นเกลียว square และมีO-ring ติดตั้งมาแล้วด้วยนะครับ ตัวท่อจะเป็นกับสวิตช์ท้ายจะติดด้วยกันเลย แล้วก็ใส่แบตเตอรี่หันไปทางหัวแบบนี้ แล้วด้านในก็จะมี contact spring นะครับรองรับ เราใช้งานก็แค่ใส่แบตเตอรี่แล้วหมุนกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ ไฟฉายก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างโดยทั่วไปแล้วมาดู UI กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ละตัวก็จะมีเขียนไว้ข้างๆเลยนะครับว่า Autumn นะครับ Autumn Spring Summer แล้วก็ Winter นะครับ ตัว Winter จะเป็นตัวที่คนนิยมมากที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็จะมองว่ามันเป็น ไฟฉายตัวที่เป็นรอยง่ายที่สุดเหมือนกันนะ ส่วนตัวแล้วผมชอบทุกตัวแหละ แต่ตัวที่ผมชอบมากคือสี Summer นะครับ สีน้ำเงินครามที่ Olight ในทำในรุ่น Friendship ใน S1R2 นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะนำมารีวิวเพราะว่าเขาผลิตน้อยมากแล้วให้เฉพาะ dealer เท่านั้นนะครับ แต่คราวนี้เขาทำมาในตัวปกติที่เป็น limited ธรรมดาไม่ต้องเป็น Friendship แล้ว เดี๋ยวมาแนะนำให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ลองดูกัน นะครับ คราวนี้เราลองมาดู คุณจะเห็น พวก body นะครับว่าจะมีความต่างกันนะครับ ตัวไทเทเนียมทั้งหมดเนี่ยจะมีสีที่ต่างกันทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ จะมีเพียงแต่ตัวสี Winter เท่านั้นที่เป็นสีเทาด้านนะครับ ส่วนตัวอื่นจะเป็นสีออกเงาเงาโดย Summer Autumn นะครับ Winter Spring เนี่ยก็จะมีสีต่างกัน Autumn จะเป็นสีออกเทาดำๆนะครับ ใครชอบขรึมๆนะครับ ก็สวยดี ส่วนใครชอบที่เป็นสีสันหน่อยก็จะเป็น Spring นะครับ ก็จะเป็นสีรุ้งเลยนะครับ เป็น rainbow เลย นะครับ แล้วก็จะมี Summer ก็จะออกฟ้าหน่อย อันนี้เหมือนสีน้ำทะเลนะครับ สวยดีนะครับ ฟ้าคราม ส่วน Winter ก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ คลาสสิก เป็นรอยง่ายนะครับตัวนี้ แต่ว่ามันก็จะดูคลาสสิกดี คราวนี้ ผมจะมาแนะนำตัวโครงสร้างโดยรวมนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เรื่อง UI เดี๋ยวจะมาแนะนำทีหลังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวขอวาง 3 ตัวนี้ไว้ข้างๆก่อนนะครับ ตัวโครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ก็ผลิตด้วยไทเทเนียมอลลอยนะครับทั้งหมดเลย ส่วน bezel นะครับเป็น stainless steel สีฟ้านะครับทั้ง 4 ตัวเลยนะครับทั้งหมดเลยทุกตัวจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ตัวสีฟ้าก็เป็น bezel ฟ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ bezel ดำตัวนี้ก็เป็น bezel ฟ้าด้วยนะครับ มี TIR lens นะครับ โดย LED ข้างในน่าจะเป็น Luminous SST40 นะครับ มีเลนส์ที่ออกแบบมาให้ใช้ในเรื่องของการควบคุมแสง โดยไฟฉายรุ่นนี้จะมีแสงที่มีhotspot เข้มใหญ่นะครับ แล้วก็spill ที่หนา ไม่ใช่ไฟฉายสายพุ่งนะครับ แล้วหน้าเลนส์ก็จะเป็นเว้าๆลงไปแบบนี้ ใครสงสัยว่าหน้าเลนส์เรียบหรือเปล่า มันเว้านะครับ ถัดมาบริเวณข้าง bezel นะครับ ก็จะมี serial number อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้จะบอกเลยว่าปี 2020 นะครับ แล้วเป็นตัวที่ 2541 แต่ละสีเนี่ยจะผลิตแค่ 5,000 ตัวนะครับทั่วโลก แต่ตัว Winter เนี่ยสีเทาเนี่ยจะผลิต 8,000 นะครับ จะผลิตเยอะกว่าสีอื่นนะครับในซีรีส์คิดว่าคนน่าจะนิยมก็เลยผลิตเยอะนะครับ ตัวสวิตช์ด้านข้างก็จะเป็นโดมยางนะครับ แบบนี้ซึ่งสวิตช์โดมยางนี้ก็จะออกแบบมาให้เป็น indicator ด้วยบอกแรงดันแบตเตอรี่หรือพลังงานที่เหลืออยู่นะครับ เขียวส้มแดง แดงกระพริบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้เป็นสวิตช์ปิดเปิดได้ ใช้เป็นสวิตช์ปรับโหมด แล้วก็เปลี่ยน output ต่างๆนะระดับความสว่างได้นะครับ ส่วนคลิปจะเป็นแบบ snap on สามารถดึงออกได้ถ้าไม่ใช้งาน แล้วเป็นแบบ up and down นะครับ แบบพก bezel up bezel down ได้เป็น reverse ไม่ใช่ reverse เขาเรียกว่า two ways นะครับสองทาง ซึ่งก็จะเป็นดีไซน์ที่ใช้งานง่ายนะครับ มี marking autumn to มีโลโก้เป็นรูปใบเมเปิลนะครับฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ยี่ห้อ Olight ส่วนด้ามเองก็จะเป็นดีไซน์แบบที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะกระดากมือนะครับ จับถนัดดี แล้วตัวไฟฉายเองก็ไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟฉายในปี 2020-2021 ที่เป็น EDC/Tactical ที่ผมชอบมากตัวหนึ่ง แล้วก็ท้ายจะเป็นปุ่ม 3 ปุ่ม ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานคู่กันกับ Magnetic Charge ตะกี้ที่แปะเข้าไป แล้วตัวสวิตช์เองก็จะอยู่สูงเลยขอบฝาท้ายขึ้นมา แต่ว่ามีขอบ 3 ขอบนี้ป้องกันเพื่อป้องกันความเสียหายเวลาตกกระแทก แต่ยังสามารถที่จะกดใช้งานได้อย่างง่ายนะครับ โดยที่มันไม่จมจนเกินไปไม่เหมือน M2R นะครับรุ่นเก่าๆนะครับดีไซน์แบบนี้ และยังสามารถวาง tail stand ได้อยู่ anti rolling ก็ทำได้ด้วยนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ท้ายก็เป็นแม่เหล็กที่แรงมากนะครับ สามารถที่จะดูดตัวโลหะอันอื่นได้นะครับ ตัวสีเทาที่เป็น Autumn นี้จะเป็นคลิปสีเทาดำนะครับ เหมือนตัว body สี summer ที่เป็นสีฟ้าก็จะเป็นคลิปสีฟ้าครามนะครับ ตัวไทเทเนียมที่เป็นสี rainbow ก็จะเป็นคลิป rainbow แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคลิปสีเดียวกันกับ body นะครับสรุปคือ body สีอะไรคลิปก็สีนั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีมาก ๆ เลยนะครับ คราวนี้เราลองมาดู user interface UI กันบ้างนะครับ ผมจะใช้ตัวไหนเป็นตัวโปรโมทดี เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ สำหรับ Presenter นะครับ Demo ผมจะใช้ตัว Summer นะครับ Summer 2 ตัวสีครามแล้วกันนะครับ เป็น Presenter ในการทดสอบ UI นะครับ การใช้งานนะครับของไฟฉายตัวนี้ก็จะมีการกดจากสวิตช์2ฝั่งนะครับ คือสวิตช์ท้ายจะใช้งานควบคุมนะครับ เปิดจากท้ายจากระดับความสว่าง 120 ลูเมนนะครับ ที่ระดับ medium นะครับ หรือว่ากดสุดที่ระดับ 1,500 ลูเมนนะครับ สูงสุด โดยการกดจะมีการกด 2 แบบ แบบแรกคือกดค้างไว้นะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นการเปิดมาที่ 120 ลูเมนนะครับ medium หรือว่าการกดย้ำลงไปให้สุดค้างไว้ก็จะเป็น 1,500 ลูเมนนะครับ สูงสุด ปล่อยมือไฟดับ จะเป็นการเปิดค้างที่สวิตช์ท้ายก็คือกดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วรีบยกนิ้วออกนะครับ ก็จะติดมาขึ้นมาที่ 120 นะครับ แบบเปิดตลอด หรือว่ากดย้ำลงไปให้สุดแล้วรีบยกออกก็จะเป็น 1,500 นะครับ สูงสุดประมาณนี้ แสงก็จะเป็น hotspot โตๆ spill หนาๆหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นการสั่งงานจากสวิตช์ท้ายนะครับ กดได้เลยโดยที่ไม่ต้องกดสวิตช์คอ แต่ว่าความสว่างจะมีเพียงแค่ 2 ระดับเท่านั้นนะครับ ด้วยการกด ครึ่งหนึ่งหรือว่าการกดย้ำสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกด ยกแล้วปล่อยนะครับ หรือว่ากดย้ำแล้วปล่อยแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนการเข้า strobe นะครับ การเข้า strobe ก็สามารถเข้าได้จากสวิตช์คอนะครับ ตัวสวิตช์คอสามารถที่จะกดใช้งานได้เลยโดยไม่จำเป็นที่จะต้องกดสวิตช์ท้ายนะครับ แล้วก็ที่สวิตช์คอจะมีไฟ indicator บอกด้วย สีเขียวนี่คือเกิน 70% ขึ้นไปนะครับ ส้มแดงก็จะต่ำลงมานะครับสำหรับการปรับความสว่างระดับละเอียดนะครับ ก็จะมีการใช้งานทำได้ด้วยการกดเปิดไฟขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กดสวิตช์ข้างค้างนะครับ มันก็จะเป็นการวนระดับความสว่าง 3 ระดับนะครับ ต่ำกลางสูงนะครับ โดยระดับทั้งหมด 3 อันนี้จะมีระดับต่ำอยู่ที่ 15 ลูเมนส์นะครับ runtime 15 ลูเมนส์เนี่ยนานมากเลย 18 ชั่วโมงเลยนะครับ150 ชั่วโมงนะครับ แก้ไข ส่วนระดับ medium นะครับ สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็น 120 ลูเมนส์ที่ 18 ชั่วโมง 500 ลูเมนส์ที่ 218 นาทีก็ประมาณ เนี่ยนะประมาณ 4 ชั่วโมงกว่านะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างนาน แต่ว่า เทอร์โบเนี่ยใช้ได้แค่ 4 นาทีนะครับ ก็ เพราะว่ามันร้อนนะครับ 1,500 ลูเมนกับไฟฉายตัวเล็กแค่นี้นะครับ ส่วนโหมดพิเศษอย่างเช่นโหมดกระพริบแล้วโหมด moon นะครับ ก็มีเหมือนกัน ส่วน 3 ระดับที่ว่านี้นะครับมี low medium high นี้จะมี memory ด้วยนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ด้วยนะครับ ด้วยการ tap สวิตช์ขึ้นมาก็จะเป็นการเรียก Memory ล่าสุดที่เราเลือกใช้งานขึ้นมานะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องวนโหมดอีกแล้วนะครับ ต่ำกลางสูงนะครับ Moonlight Turbo Strobe ไม่มี mem นะครับ เรามาลองดูตัวอื่นกันอีกนะครับ ตัวนี้มา present ตัวนี้บ้างเดี๋ยวจะน้อยใจนะครับสำหรับวิธีกดเรียกเทอร์โบนะครับ from on หรือ off ก็ตามนะครับ จากจังหวะที่ปิดหรือเปิดก็ตาม สามารถที่จะใช้งานได้ด้วยการกด double tap นะครับ นี่ไฟปิดอยู่นะ ผมลองกด double tap นะครับ Tap tap นะครับ ไฟจะขึ้นเทอร์โบทันทีนะครับ หรือว่าเปิดโหมดอื่นที่ระดับเบาๆอยู่นะครับ ต้องการเข้าเทอร์โบก็ tap tap นะครับ ไฟก็จะไปเทอร์โบทันทีเลยนะครับ ส่วนการเข้า strobe ก็กดได้เหมือนกันจากปิดหรือเปิด from on หรือ off นะครับ สมมติปิดอยู่ผมกด 3 tap นะครับ 1 2 3 ก็จะเข้า strobe เลย หรือว่าเปิดอยู่ที่ระดับใดๆก็ตามต้องการเข้า strobe ก็ 1 2 3 นะครับ triple click ก็จะเป็นการเข้า strobe ทันที โดย Memory Strobe ก็จะไม่มี Memory Turbo ไม่มี แล้วการเรียก Moonlight นะครับ ระดับต่ำสุดก็เมื่อไฟปิดอยู่กดสวิตช์ข้างค้าง สักครู่หนึ่งประมาณ 2 วินาทีไฟจะติดขึ้นมาที่ระดับต่ำสุด ซึ่งระดับนี้จะอยู่ที่1 lumens นะครับ run time นานมากนะครับ นานถึง 45 วันเลยนะครับ นานโคตรๆนะครับ นี่ก็เป็นระดับ Moonlight ของไฟฉายตัวนี้ แล้วก็จะมี mem แค่ชุดแรก ถ้าเกิดเรากดข้าม Moonlight ไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่มี Moonlight ให้ใช้แล้ว จะเป็น Low Medium High แทนนะครับ 3 ระดับแค่นี้นะ Moonlight Strobe Turbo ไม่มี mem นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการ lock out lock out คือกดสวิตช์ข้างค้างไปจนกว่า ไฟจะติดขึ้นมาที่ moon แล้วสักพักหนึ่งก็ยังค้างอยู่จนมันล็อกนะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่า electronic lock out เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ สวิตช์ข้างค้างนะครับ ไฟติดมาที่ moon แล้วก็ดับ อันนี้ก็จะเป็นการล็อก ทุกครั้งที่เรา tap สวิตช์ลงไปจะมีไฟสีแดงขึ้นที่สวิตช์แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดไฟขึ้นมาได้อีกแล้ว วิธี unlock หรือว่าออกจาก lock out กดสวิตช์ข้างค้าง 4 วินาทีเหมือนกันจนกว่าไฟจะติดขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็นการกลับเข้าสู่โหมดใช้งานทั่วไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมี auto sleep อีกนะครับ สามารถที่จะกดได้ด้วยการกด tap แล้วก็ tap ค้างนะครับ เดี๋ยวนะ เปิดไฟก่อนนะครับ tap แล้วก็ tap ค้างนะครับ มีไหม เดี๋ยวลองดูเนาะ ไม่มีนะครับ ก็อันนี้จะเป็นยกเว้นนะครับ ตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายหน้าตากันกับ S1 R2 Baton นะครับ แต่ตัวนี้เพิ่มสวิตช์ท้ายขึ้นมาแล้วราคาสูงกว่านะครับ 3,600 3,700 ต่อตัวนะ ก็สูงกว่า S Baton S Baton มัน 2,000 2,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ 3,600 เลยนะครับ ก็แพงกว่า เพราะเป็นไทเทเนียมด้วย แล้วก็มีสวิตช์ท้ายด้วย ผมยกให้เป็นไฟฉาย Everyday Carry slash Tactical 1 ตัวที่ผมชอบมากนะครับ ของปี 2020 นะครับ ตอนนี้รีวิว 2021 มีตัว Copper ที่เป็น Raw Copper ออกมา มีตัวที่เป็นสีแดงและ Limited Edition ออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามชมในรีวิวได้ ผมจะไม่รีวิวตัววัสดุอะไรเยอะแล้ว UI ก็ตามๆกันได้นะครับ ส่วนแสงก็ไปดูในคลิปตัวสีดำ สี Desert Tan สี Camouflage ได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นไฟฉายซีรีส์ที่ผมชอบมากทั้งดีไซน์การออกแบบ UI แล้วก็ดีไซน์หน้าตานะครับ นี่คือ Olight Warrior Mini นะครับ เป็นรุ่น S2 Bar 2 S2 R2 Baton ที่มีสวิตช์คอนั่นเองมีสวิตช์ท้ายนั่นเองนะครับ Best of all จริงๆนะครับ แสงดีด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ Olight Limited Edition นะครับ Four Season นะครับ Spring Summer Autumn Winter Version 2 นะครับ ขอบคุณมากนะครับ HEBI RAIDEN out.